ไหนไง ไอ้ไหนอ่ะพิรพัฒน์ทองไส้ติ่งอ่ะจำได้ไหม มิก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 
โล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 
มิก
ฮะ
มึงหรือพี่ไม้เนี่ย
พี่ไม้
ฮะไม่ใช่มึงเหรอนี่พี่ไม้เหรอเสียงพี่ไม้เป็นงี้เหรอ
ใช่
<laughs> ขอเฮียแล้วพี่กูจำเสียงมึงได้ มิกมัน delay ป่ะเนี่ย
ฮะ
กูว่ามัน delay ว่ะ ต้องใช้แผนเดิมแล้วมิกเดี๋ยวกูพูดหนึ่งนะมึงพูดสองแบบเร็วๆเลยนะ
โอเคสอง
อย่ายังแป๊บนึงดิเอาแป๊บนึงแป๊บนึงเอานะหนึ่งสองเริ่มหนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
หนึ่งเอ้ยเดี๋ยวมิกสมาธิหลุดแป๊บนึง เอานะพูดกูจะพูดอีกรอบนะเดี๋ยวใช้แผนเดิมมึง เดี๋ยวใครเนี่ยกูพูดหนึ่งมึงพูดสองโอเค
โอเค
เอานะหนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
มัน delay มิกว่ามัน delay จริงๆแล้วว่ะ
เหรอ
หนึ่ง
สอง
สอง
ให้ตั้งตัวก่อนสิว่าสาม
ไม่ delay แล้วมิกไม่ delay แล้วมา มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องพี่ไม้
พี่ไม้เหรอบอกพี่ไม้ว่าพี่ไม้
เปิดลำโพงอยู่หูฟังเดี้ยงแล้ว
อะไรพี่ไม้ พี่ไม้ เปล่านี่กูมีคำถามจะถามมึงอย่างแรกเลยเว้ย
ฮะ
ทำไมกูโทรไปเป็นสิบสิบสายแล้วมึงไม่รับสายกูกูทักแชทไปมึงก็ไม่ตอบอ่านก็ไม่ตอบมึงเป็นไรวะคือมึงไม่เห็นกูเป็นพี่แล้วใช่ไหมมิก
ไม่มีเน็ต
ฮะ
เน็ตมันหมด
มึงไม่เชื่อมิก
นี่ใช้เน็ตพี่อยู่เนี่ย
กูไม่เชื่อมึงไม่เห็นกูเป็นพี่แล้วเว้ยกูแค่ม้วนผ้าพันคอดีใส่มึงอ่ะกูปาก้อนหินใส่มึงอ่ะมึงเจ็บเหรอกูเอาฝาถาดฟาดหัวมึงเจ็บใช่ไหมฮะกูถามจริงไม้เบสบอลอะไรอย่างต่างมึงเจ็บเหรอฮะแค่นี้มึงทนไม่ได้เหรอวะมึงไม่เห็นกูเป็นพี่จริงๆเหรอ
ใช้เน็ตพี่อยู่มันไม่มีเน็ตปิดพัดลมทำไมยุงกัด
อ๋อเหรอ งั้นบอกพี่ไม้ว่าพี่ไม้
พี่ไม้ อะไร
ฮะ
เขาถามว่าอะไร
อ๋อบอกเขาว่าพี่ไม้ แล้วพ่อเป็นไงบ้างมิกเฮ้ยกูต้องถามมึงเป็นไงบ้างดีวะมึงเป็นไงบ้างมิกมีแฟนยังไม่มีหรอกเนาะกูว่าใช่ไหม
มีทำเชี่ยแล้วเหรอ
เออมีดอกเบี้ยเลยเว้ยแต่ได้อีไม่ไงมึงไม่เห็นกูเป็นพี่ใช่ไหมมิกกูถามจริงอ่ะว่ามึงกูแค่เอาฟันหัวมึงแค่นั้นน่ะ ถ่ายคลิปอยู่มันต้อง acting นิดนึงเราเข้าประเด็นสำคัญเลยมิกกูจะถามมึงครั้งเดียวและเป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้น
เป็นไรทำไมต้องถามครั้งสุดท้ายอ่ะพี่ติดโควิดเหรอ
เออกูจะตายแล้วมิกถุย เอาใหม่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 ครั้งสุดท้ายแล้วมิกครั้งสุดท้ายที่จะถามมึงละ รู้จักควายไหม
อ่าใช่รู้จักแถวบ้านหนูมีเพียบเลย
งั้ นใครเป็นควาย
ฮะอะไรนะถามใหม่
เรียกพี่ไม้ดิ
พี่ไม้ พี่ไม้ พี่ไม้
อะไร
เล่นมุกดิ
มุก
เหมือนไอ้ปุ้นมันเหงาอ่ะ
เออ
มิก
ฮะ โอ้
นี่มิกกูมีเรื่องจะถามไว้คือรายการผิดมึงตายรู้จักไหมรู้จักไหม
ไม่รู้จักรายการอะไร
มึงไปแล้วมึงตัดพี่ตัดน้องกับกูเลยนะไอ้มิก3 EP ที่เราทำมาด้วยกันน่ะ ผิดมึงตายอ่ะผิดมึงตายตอบคำถามอ่ะ
รู้จัก รู้จัก
เออนั่นแหละคือ กูบอกมึงว่าอะไรนะว่าเดี๋ยว6 เดือนอ่ะถ่ายทีนึงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเดือนละคลิปอะไรประมาณนี้อ่ะใช่ไหม
ก็ไม่ได้ถ่ายสักที
ใช่แม่งผ่านมาเป็นปีแล้วมิกเป็นปีแล้วมิก
แม่งตั้งแต่ชลบุรี6 เดือน6 เดือนแม่งผ่าน
กูอยากจะถามมึงว่า เรียกพี่ไม้ดิ
พี่ไม้
เขาไม่ตอบว่ะทำไมเขาไม่ตอบอ่ะ
พี่ไม้ร้องไห้แล้ว
เอาล่ะเฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม่เห็นผมเป็นน้องเหรอพี่ผมแค่ไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะทำไมอ่ะพี่ไม้พี่ไม้เขาอายุเท่าไหร่แล้วมิก20เหรอ
100 ล้านปี
100 ล้านปีอ่ะนั่นพี่มึงเหรอเนี่ย
ไม่รู้จัก
60ป่ะ
ใช่
ใช่เหรอเขาอายุ60แล้วเหรอ
15หรือเปล่าไม่ใช่15 15ก็เชียร์
15รุ่นกูมิก15กูต้องเรียกไอ้ไม้แล้วมิก15กูต้องเรียกไอ้ไม้แล้วว่าเขาน่าจะ17ป่ะ
17 17
เออ
17 17
รุ่นพี่ซีนี่
เออไง
มึงรู้ป่าวว่าตอนนี้พี่ซีเขาป่วยมิก
อะไร
เขาไว้
พี่เอาโควิดไว้ให้เขาเหรอโอ้พี่แย่ว่ะ
ทำไมอ่ะมิกมึงไม่เห็นกูเป็นพี่แล้วเหรอมิกนะกูจะบอกมึงเลยกูแค่เอาถาดฟาดหัวแค่ถาดฟาดหัว
ไม่สบายหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไอ้นี่พี่ซีเขาเดินชนไอ้นี่เว้ยแล้วมันก็แบบปุ้มอ่ะแล้วมันไอ้นั่นน่ะล้มเลยเว้ยแล้วพอล้มเสร็จมันไอ้นั่นน่ะแขนเขาอ่ะไอ้มันเป็นไอ้นั่นเลยเว้ยแม่งคึกไอ้นั่นเลยเว้ยประมาณนั้นแหละ
อ๋อชนฟุตบาทว่างั้น
ไม่ชนไอ้นั่นน่ะมึงจำไม่ได้หรอที่เราเคยไปเล่นด้วยกันน่ะไอ้เพื่อนรูปทรงแบบนั้นน่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
แบบไหนวะ
เรียกพี่ไม้ดิ
พี่บาย เริ่มลาแล้วแหละ
<laughs> ก็ว่าเอื่อมละอาของจริงแล้วแหละ ฮู้กาชากาฮู้กาฮู้กาชากาฮู้เคยฟังเพลงนี้ไหมมิก
ไม่ชอบฟังเพลงมั้ง
ทำไมไม่ชอบฟังเพลงอ่ะมึงยังเห็นกูเป็นคนไหมเอ้ยเฮ้ย มึงเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่า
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 อืม
เมื่อไหร่จะถาม
ฮู้กาชากาฮู้กาฮู้กาชากาฮู้ มิก
ฮะ
แล้วสรุปมึงจะเรียนที่ไหนเนี่ยมิกมหาลัยอ่ะ วัวชนป่ะ
ต้องดูไงต้องดู
ดูใครอ่ะดูดวงเปล่า
เอาไหมเอ้ยเมื่อไห แต่โทรศัพท์ก็จะซ่อมไหม
เอายังไม่ได้ซ่อมอีกเหรอไหนบอกว่าเดือนหน้าไงนี่กลางเดือนสิงหาแล้วเนี่ย
จะได้กลับไปเล่นเน็ต เออนั่นดิ
แล้วโทรศัพท์ใหม่มึงอ่ะ
มันโทรศัพท์โง่ๆขนาดเล่นไมน์คราฟยังกระตุกเลย
ไม่ไอโทรศัพท์ที่มึงบอกกูอ่ะวันพัดอ่ะ
มันคนเอามันคนละรุ่นพี่คนละรุ่น
อ้าวไอเชี่ยนี่แล้วมึงตอบว่าใช่ทำไมเนี่ย
นึกว่ารุ่นเดียวกัน ขนาดเล่นไมน์คราฟจุดทีประมาณ1,000 อันมันยังแหลกเลย
มึงจุดเกียร์นะ
มันถึงว่านั้นไง
1,000 อัน <laughs> จุดหาพ่อ1,000 อัน มันกระตุกอยู่แล้วเว้ยมิกมันเป็นโทรศัพท์นะเว้ย1,000 อันเลยเหรอศรีสะเกษอยู่ไกลไหมมิก
เท่า TNT 1,000 อันเลยอะ
ไอ้มิก สุศรีสะเกษอยู่ไหนมิก
ตะวันออกเฉียงเหนือไงอีสานอะแมงปอทอดไง
มึงเคยกินจิ้งหรีดทอดไหมมิก
เคยอยู่
แล้วมึงเคยกินอันนี้ป่ะแมลงเต่าทองทอดอ่ะ
ไม่
คนอีสานเขากินกันไหมมิกรู้เปล่าต่อจากแมงปอเลย
อ๋อ
แมลงเต่าทองทอดอ่ะพันตัวก็ไม่อิ่มมั้งกูว่า
อันตัวก็ไม่มีคนกินหรอกเว้ย
เอาจริงๆแมลงเต่าทองทอดไม่เคยกินหรอ
ไม่
เออ
ที่กินว่างั้น
ไม่เห็นกูไม่กินกูก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละ วันนั้นกูฝันไปมิก
เออ
อยากรู้ไหมกูฝันว่าอะไร
แต่ว่า
เกี่ยวกับเอเลี่ยนเอ็กนี่แหละเว้ย
เอเดน
เออใช่เลยมิกกูฝันเกี่ยวกับเอเลี่ยนเอ็กนี่แหละเว้ยกูฝันใช่ไหมกูตื่นมาจากที่นอนเว้ยแล้วก็เดินอ๋อเดินบิดบิดไอ้แป๊บหนึ่งนะกูคิดก่อนคาดเนี่ยเว้ยกูฝันเว้ยแล้วกูลุกจากเตียงใช่ไหมเดินไปเปิดประตู แม่งเอ้ยคิดไม่ทันมิกเปลี่ยนเรื่องไหม
อ่า
มึงคุยมั่งดิวะขี้เกียจคุยแล้วคลิปนี้กูต้องตัดนะมึงรู้เปล่า
ไอเรื่องที่พี่แต่งมันไม่มีอะไรเป็นจริงหรอก
มึงไม่เชื่อกูอ่ะมึงไม่เชื่อมิก
<laughs> หนูเชื่อพี่เยอะเกินไปไงพี่
มันไม่เป็นไรหรอกมิกเชื่อกูอะเท่ากับ ฉลาดชิบหายกูบอกเลยเรื่องที่กูพูดเป็นเรื่องจริงเท่านั้นน่ะมึงไม่เชื่อก็แล้วแต่นะเว้ยไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะเว้ย
ตั้งแต่กินเมฆแล้วเป็นอมตะละ
รู้เปล่าถ้ามึงกินน้ำจากก้อนเมฆมึงจะเป็นอมตะนะเว้ย
จริงดิ
มึงไม่เคยดูเหรอกินน้ำก้อนเมฆเป็นอมตะ
อ๋อ
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะเว้ยมิกมันมีคนกินแล้วเป็นอมตะจริงมึงรู้จักไอ้นี่ป่ะวลาดิเมีย ยาตินป่ะ
อ่าฮะ
เออรู้จักด้วยเหรอวลาดิเมียยาตินอ่ะ
ใครวะ
เอ้าไม่รู้จักเหรอประเทศนี่ไงโซโคเวีย ไม่เชื่อกูดิไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะเว้ย
อ่า
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะเว้ยเอ้ยมิกไม่เจอกันนานว่ะมึงโตขึ้นเป็นกองเลยมิกมึงเคยพูดประโยคนี้ไหม
ไม่
เอาไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะเว้ยเพราะกูเคยพูดอ่ะไม่เคยพูดจริงเหรอ
น่าจะไม่
แล้วมึงเคยพูดประโยคนี้ป่ะ คีมีมันจะโล
มันแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้จักคีมีมันจะโลเหรอวะ
ไม่
สูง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 มิกสูงสูงนึกถึงอะไร
หอคอยอ่ะ
ก้อนเมฆไอ้ควาย
โอ้ย
ภูเขาภูเขาขอโทษภูเขาอะไรรู้ไหมมิก
ภูเขาเลย
คีมีมันจะโลไงมึงไม่เคยฟังผู้กองบินเขาพูดเลยดิภูเขาคีมีมันจะโลนะครับมันเป็นภูเขานะมันไม่ได้ปีนง่ายๆ
โอ้โห
แต่มึงตอบกูแค่เนี้ยมึงไม่ชวนกูคุยอ่ะ
หนูไม่ใช่พวกคำถามเยอะไงพี่
ไม่มิกเรากำลังทำให้คนดูเขามีความสุขเว้ยฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือกันเว้ยพอเราช่วยเหลือกันใช่ไหมมิกเราจะได้ตัดคลิปให้มันง่ายขึ้นไงมิกมันจะไม่ได้มีมิวกูเชีย dead air
อ๋อให้คนดูมีความสุขใช่ไหม
ให้คนดูมีความสุขเลยเว้ย
ได้หนูจะพูดคำนี้แล้วกัน
คำว่า
หนูจะพูดคำนี้
คำไหน
ส่งการบ้านออนไลน์ด้วยเด้อทุกคน
น้ำตาแตกแล้วจังหวะเนี้ยร้องไห้แล้วเว้ยกด dislike แล้วจังหวะเนี้ยกูว่าการ sub แล้วมั้งเนี่ยมิก sub หาย
ยังไม่ลงเว้ย
มึงรู้เปล่าว่ากูตัดพี่ตัดน้องกับไอ้ไนท์ละ
ทำไม ไม่เชื่อ
วันนั้นเว้ย ไอ้เชี่ยดิไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อนะเว้ยให้กูเล่าหน่อยเถอะแม่งเอ้ยเอาใหม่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 มิกรู้เปล่าว่ากูตัดพี่ตัดน้องกับไอ้ไนท์แล้วนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
วันนั้นเว้ยไอ้ไนท์แม่งส่งรูปไอ้นี่มากระท่อมเว้ยน้ำกระท่อมแล้วกูบอกว่าไนท์พี่ขอกินด้วยได้ไหมไนท์บอกว่าไม่ได้พี่กูเลยแบบได้พ่อมึงตายสัตว์แม่งต่อยแม่งเลยหมาแม่งควายแล้วมันก็ตัดพี่ตัดน้องของกูเลยเว้ยเชื่อไหมเชื่อเปล่า
โอเคโอเคเชื่อก็เชื่อ
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะเว้ยกูบอกแค่นี้ก่อน
ไอ้ปุ้นเหมือนเหงา
พี่ไม้เหรอ
เออ
งั้นถามพี่ไม้หน่อยว่าพี่ไม้
สุดน้ำหนัก ไปไว้
อะไร
พี่ไม้รู้จักคีมีมันตะโลไหม
ไม่รู้จัก
อุ้ยไม่ใช่ไหลด้วย คนอายุ60ไม่รู้จักคีมีมันจะโลไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อแล้วกันพี่ไม้ผมถามพี่ซีพี่ซีบอกว่าไม่รู้จักแล้วทำไมอ่ะต่อยกูปลาไหลเขี้ยนี่
พี่ซีเคยพูดงั้นเหรอวะ
เฮ้ยใช่เล่นเกมเปล่าอันนี้เป็นเกมแบบโคตรใช้สมองอ่ะถ้ามึงชนะกูได้อ่ะเอาไปเลย10 ล้านไอ้สัตว์
อ่า
เนี่ยมึงตอบแค่เนี้ยมึงเหมือนไม่เชื่อกูอ่ะ
มันมีเรื่องอะไรหนูเชื่อพี่ได้บ้างวะ
อ้าวไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อละกันบอกเลย10 ล้านจะเอาไม่เอา
ไม่เอา
ทำเป็นพูด
มิกเร็วตอบเอาดิวะเร็วจะได้เล่น
เอา
โอเคนี่เป็นเกม นี่ <coughs> ทำกูเสียสมาธิเลยแม่งเอ้ยเราจะผัดกันนับเลขเว้ยห้ามพูด10มึงทำยังไงก็ได้ให้อีกฝ่ายพูด10เมื่อกี้กูบอกห้ามพูด10นี่ช่างมันเถอะคือเลขที่มึงพูดอะสามารถพูดได้2จำนวน2ตำแหน่งอะเข้าใจไหม เมื่อกี้เสียงใครอะ
ไม่ไข่มุก
งั้นเรียกไข่มุกให้หน่อยว่าพี่ไม้
พี่ไม้ เริ่มลาทุกคนละ
ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่กูเอาปืนยิงแล้วนะกูบอกเลย
มาดิ
<laughs>
อย่างนี้ตอบ
ขอโทษได้ปะล่ะ
ไม่ได้
ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อแล้วกันว่าผมเคยปีนเขาคีมีมันจะโลอ่ะ
หินสองชั้นหลังกำแพงยังไม่เคยเห็นปีนเลย
อย่าไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อแล้วกันบอกพี่ไม้ด้วยว่าพี่ไม้
มันเป็นไม่ได้หรอกมันขาสั้นตกมาเดี๋ยวขาหัก
ทำไมมาโฟกัสที่เกมเราดีกว่ามิกก็อย่างที่กูพูดนั่นแหละมาเริ่มกันเลยดีกว่า1 2
3 4
5
6
7 8 9
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่นับไป3เลข
เอ้าทำไมอ่ะทำไมคือกูนับ3เลขผิดเหรอฮะคือกูผิดใช่ไหมมึงไม่เห็นกูเป็นพี่แล้วใช่ไหมมิก
ผิด
เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมมิกเปลี่ยนเกมใครพูดคำว่า ครับเอ้ยไม่เอาดีกว่ามันง่ายเกินใครพูดคำว่า อะไรดีมิก
โอ้ยน่า
เออนั่นแหละไอ้คำที่พี่ไม้พูดเมื่อกี้คำว่าอะไรนะ
โอ้ยเหรอ
แม่พี่ไม้พูดคำว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยนั่งอยู่หน้าพัดลมป่ะเสียงหายแป๊บนึง
เออ
นั่นแหละใครพูดคำว่าโอ้ยอยู่หน้าพัดลมพ่อมึงตายเอาดิ
อุ้ย
กล้าเดิมพันมาล่ะใครพูดคำว่าไอ้เมื่อกี้พี่ไม้พูดคำว่าอะไรนะ
โอ้ยนั่งอยู่หน้าพัดลม
นั่นแหละ
โอเค
มึงระวังคำพูดให้ดีนะเว้ยชีวิตพ่อมึงอะอยู่ในปากมึงนะ
อะไรวะ
แล้วโทรบอกพ่อแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเดี๋ยว บันเทิงนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับพี่ไม้น้องมุกครับเอานะพร้อมยัง
อืม
พี่ไม้พูดคำว่าอะไรเมื่อกี้ในเมก
พี่มายคุยกับผู้บ่าว
ใช่เหรอ
ใช่
งั้นบอกผู้บ่าวพี่ไม้ว่าพี่ไม้
เหมือนพูดว่าโอ๊ย
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
พี่ไม้พี่ไม้
เนี่ย เจอลำโพงจ่อ
ฮัลโหล
โหล
ฮัลโหลครับพี่ไม้นี่ปายนะจำปายได้ไหม
โอเค
เหมือนเหงา
ปายไงที่ชอบไปเล่นพี่ไม้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาใหม่เอาใหม่ที่ชอบไปเล่นบ้านไอ้พี่ไม้อ่ะ
โอ้ ย ท้อ
มิกจำไนได้ไหม ไนเพื่อนมิกอะที่เด้าหมอนข้างอะ
มึงเป็นใครวะ
ไหนไงไอ้ไหนอะพิรพัฒน์ทองไส้ติ่งอะจำได้ไหม
มันอยู่บ้านข้างๆหนูมันไปอยู่กับพี่ตอนไหน
ใครขับเมื่อกี้เนี่ยขับยังไงนี่เลยมิกจำโน่ได้ไหมอ่ะโน่น้องไอ้ไหนอ่ะจำได้ไหมอ่ะ
เสียงไอ้ไหนคนเหมือนเด็กเสียงไอ้โน่กลายรู้ใหญ่แล้วงั้น
ไอ้โน่มันโตแล้วนะ18แล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหไอ้โน่18ไอ้ไนท์เล่นไป21อ่ะ
มันห่างกันกี่ปีวะสองคนเนี่ยเป็น100 ปีเลยปะ
3
ไอ้บิ๊กมาคุยกับคนบ้า
บอกพี่ไม้ว่าพี่ไม้ต่อยกับผมเปล่า พูดปีคลิปเลยน้องมิก
พูดไงอ่ะ
พูดแบบก็สำหรับนี้นะครับสองพี่น้องสุดหรรษาก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
โอเคครับพวกโง่ทั้งสองก็คุยกันเสร็จแล้วครับบ๊ายบาย
พวกโง่ทั้งสอง